มาชมภาพช้าในยกแรกที่ผ่านมาก่อนนะครับหลักหายสอพนาเจือเพชรตัวเล็กกว่าเห็นชัดเจนวันนี้โกนศีรษะมาด้วย
อ่า
แม่นึกว่าอีคิวซังนะคุณสมมาตรเนน้อยเจ้าปัญญา
อ่า เมื่อกี้โดน <laughs> เมื่อกี้โดนศอกเข้าไปทัดมาลาเข้าไป
ลักษณะนี่ทางกลุ่มเทรนเนอร์พี่เลี้ยงมีแตกด้วยนะคุณสมมาตรแตกแล้วเห็นด้วย
ดู ครับ มีไหม แต่ว่า ครับ
แต่ไม่ทราบว่าเยอะหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อ่า นั่นนะ
แม่วันนี้อีคิวซังครับมีปัญหาตั้งแต่ต้นๆแล้วแต่แฟนมวยที่ติดตามหลักหายสอพนาเจือเพชรมาโดยตลอดบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหานะเพียงยกแรกเท่านั้นเองนะ
ไม่มีปัญหาเรื่องอย่างนี้หลักหายเจอมาเยอะแล้วนะ
น่า ใหญ่วันนี้ยังเคยเจอมาแล้วว่าไม่เคยเจอ
ครับครับ
ครับต้องขอบคุณ
จะเป็นการชกในยกที่สองต่อไป
นะเพราะเรื่องของแผลแตกแล้วครับโอ้โหเจออุปสรรคตั้งแต่ยกแรกครับ วันนี้ครับ ศึกวันทรงชัยที่เวทีมวยราชดำเนินในวันนี้นัดปฐมฤกษ์ในการถ่ายทอดวันนี้เรามีอะไรแปลกๆดีๆเดี๋ยวได้ชมกันครับ
อ่าเดี๋ยวดูครับกำลังจะขึ้นยกที่สองปกติที่ผ่านๆมาเมื่อเดือนก่อนนี่แฟนมวยมักจะบอกเราบอกว่าเป็นการหลงยกกันโดยประจำใช่ไหม
ครับ
ครับ
คุณชาญชัยไม่มีบอกยกแล้วทำยังไงเดี๋ยวดูครับเรามีวิธีบอกยกให้
ไม่มีคำว่าหลงอะตอนนี้มีแต่ความน่ารักทั้งสิ้นครับเดี๋ยวติดตามชมครับนี่หลักหาย
อ่าใช่ อืม กำลังจะเข้าสู่การชกในยกที่สองนะครับราคามาแล้วไปครับยกที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
นี่ฮะ
บอกชัดเจนเลยนี่เรียกเสียงฮือฮาจาก
โอ้โห คุณอนุมัติภายในเวทีนี่
ในเวทีได้เลย
เสียงอึงกระนึงเลยนะ
อ่า ถือว่าเป็นการพักสายตาให้กับ
นี่ครับ
อ่า
แฟนมวยด้วยนะครับยกที่สองมาแล้วคุณชาชัยเชิญเลยยก
อ่า
ติดตามชมลุ้นกันต่อครับบนเวทีความโหดมีให้ชมครับ
ที่สอง
นี่ครับหลักหาย
เมื่อกี้
ซ้ายเตี้ย
อ่า
เตี้ยที่สุดในโลกครับรายนี้ซ้ายเจอซ้ายชกกันลำบากนิดนึงยังจะต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมครับแม่ดูรูปร่างแล้วนี่หลายท่านหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นห่วงแต่ว่ารายนี้ต้นรับไปแรงครับประเภทพวกแข็งแกร่งแข็งแรงแข้งซ้ายต้องลุ้นต้องดูกันมากยกครับ
ลักษณะแบบนี้แหมพอบอกยกที่สองที่แฟนมวยฮือฮา
โอ้โห
ถ้าตอนนี้กล้องแพนไปบนเวทีได้จะบอกเลยแฟนมวยนี่แทบจะไม่ได้เล่นมวยนะ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้
คุณสมมาตดูเราเกินกันเยอะเลยตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่และเป็นมิติใหม่
นี่ครับ แปลกใหม่ โอ้โห ฮือฮามากครับนี่ถือว่ายอดเยี่ยม
อ่าฮือฮาครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นฮือฮาไม่พอไม่แพ้กับคู่มวยที่อยู่บนเวทีตอนนี้ด้วยตัวเล็กกว่าครับแต่แฟนมวยบอกว่ามวยแบบนี้ไม่ต้องดูยกสี่ยกห้าขนาด
อ่า ครับ อ่า ใช่ครับหลักหายนี่ประเภทที่เรียกว่าแรดเรียกพี่ครับ
อืม
แอเลี่ยน แอเลี่ยนเมืองไทย
อ่าวันนี้นั่งรถมาก็ไม่ได้ปั่นจักรยานมาซะด้วยวันนี้
ไม่เลย อ่า
ท่านผู้ชมครับวันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับเป็นการถ่ายทอดสดวันแรกทางไอทีวีนะครับเพราะฉะนั้นเสียงติชมเป็นสิ่งที่เราต้องการอย่างยิ่ง
อ่า
ตอนนี้คุณทรงชัยรัตนสุบรรณคุณอำพลบุญชื่อพงศาแล้วก็คุณสมชายนิติวรกุลอยู่ที่เวียงจันทร์
นิติ ครับ ต่อไป
กำลังกำลังดูการถ่ายทอดสดมวยไทยในวันนี้อยู่ด้วย
ครับต่อไปเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับมวยด้วย
อืม
นะครับ
ก็เชื่อว่าอีกไม่นานครับคงจะมีการถ่ายทอดสดจาก
เผยแพร่ อ่า
เวียงจันทร์ Live from เวียงจันทร์ to Thailand นะต่อไปคงจะมีแน่นอนครับเพียงแต่ว่าคงจะต้องรอให้การถ่ายทอดที่นี่เป็นเป็นที่เรียบร้อยซะก่อนครับแหมวันนี้คิวแรกๆออกมาครับเนื่องจากว่าก่อนที่จะมีการถ่ายทอดนี่มีการมีปัญหาเรื่องคิวนักมวยนักเตะอีกที่หนึ่ง
นี่ฮะ ครับ โอ้ ใช่
ในยกที่สองนั้นทำให้มีปัญหาขึ้นมานิดหนึ่งเพราะฉะนั้น
นิดหนึ่งอ่ะ
ตั้งแต่สัปดาห์สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเชื่อว่าคิวต่างๆนั้นน่าจะลงตัวแล้ว
จะลงตัวได้เพราะว่าเราจะค่อยๆจัดระเบียบไปเรื่อยๆนะคุณอนุมัติ
ครับ นี่เป็นยกที่สองนะคุณชันชัย
ดูครับต้องเปิดเกมครับลงทุนเข้าหาคือหลักหาย ความสนุก นัดแรกในวันนี้บรรดาแฟนมวย แฟนของศึกวันทรงชัยที่ให้ความเมตตากันมาโดยตลอดวันนี้ก็ถือว่าแน่นเวทีครับ
อืมและที่สำคัญของเรือนแพเกียรติชันสิงห์ฝ่ายน้ำเงินนี่ถือว่าเป็นมวยดุ
มวยดุดัน
ดุครับอืมเป็นมวยดุและค่ายนี้แพ้อะไรก็แพ้แพ้แพ้หมดแรงไม่ได้นะคุณสมมาตร
อ่า และที่สำคัญเคยกระแทกเอาหลักหายหลับสนิท
อ่าใช่ครับเป็นเป็นเกลอเก่าของหลักหลักหายบอกต่อไปเจอนี่ต้องเดินก้มหน้าเลยนะเจอเรือนแพนี่เป็นรู้สึกจะเป็นนักมวยอันดับต้นๆนะที่ทำเอาหลักหายเนาะ
ครับครับ อ่า ครับก็วันนี้ลงทุนโกนศีรษะเลยเป็นการแก้เคล็ดนะ
อืม ใช่ครับต้อง
ล้างอาถรรพ์มาในตัว
เอ่อต้องดูด้วยนะครับว่าวันนี้หลักหายสอพนาเจือเพชรคนที่เคยแพ้นอกเรือนแพเกียรติชันสิงห์มาแล้ววันนี้จะแก้ตัวได้หรือเปล่า
เอา เอาละครับ ลงทุนครับ เอาเตะทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าจุบครับ นี่ครับสวมหมวกปกป้องเดิน เรือนแพวันนี้ก็ รู้สึกว่าความพร้อมการเตรียมตัวการวางแผน เครือข่ายการฟิตซ้อมนี่อยู่ในความเชื่อถือของแฟนมวยครับเกียรติชาญสิงห์เน้นที่ศอกเป็นส่วนใหญ่วันนี้
อืมวันนี้จะเก็บหลักหายได้หรือเปล่า แต่พันตำรวจเอกพนาเจือเพชรบอกว่าหลักหายวันนี้ดีจริงๆครับหมดยกที่สอง